สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง Thong Station นะครับ วันนี้ก็ไปพบปัญหาบ้านลูกค้ามาอีกหนึ่งปัญหานะครับ คือทางลูกค้าแจ้งว่าไฟไม่ติด เปลี่ยนหลอดเองแล้ว ก็ไม่ติดนะครับ จึงเข้าไปตรวจสอบให้ ก็หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปดูการตรวจเช็คเลยนะครับ ขั้นแรกตรวจสอบที่ตัวสวิตช์นะครับ ว่าผิดปกติหรือเปล่า ลองปิดเปิดดู แล้วก็แกะ ภายในเข้ามาดูนะครับ เช็คด้วย test lamp นะครับ มีไฟออกปกติ ก็ทำการถอดโคมเลยนะครับ ก็จะพบปัญหาคือเจ้าตัวร้ายก็คือหนูนะครับ หนูกัดสาย จึงทำให้เราเปลี่ยนหลอดยังไงก็ไม่ติดนะครับ ตาม รูปภาพที่ ได้เห็นเลยนะครับ ก็จะทำการ ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าด้านบนมีสายขาดอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อไม่มีก็จะทำการเปลี่ยนโคมเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นแบบ รุ่นเปลี่ยนตัวขั้วมันจะสะดวกดี เมื่อเปลี่ยนโคมเรียบร้อย ทำการเช็คไฟอีกหนึ่งครั้งว่ามาปกตินะครับ แล้วก็ประกอบเข้าขึ้นฝ้าเหมือนเดิม จะทำการทดสอบปิดเปิดสวิตช์ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ถ้าติดปกติ ก็ ประกอบเข้า ที่เดิมทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวสวิตช์ แล้วก็ตัวโคมไฟของดาวไลท์ ครับสรุปสาเหตุนะครับ สาเหตุนี้เกิดจาก หนูนะครับกัดสายที่ขั้ว ของโคมดาวไลท์ด้านบนนะครับ ซึ่งซื้อโคมใหม่เปลี่ยนจะง่ายกว่า เพราะตัวขั้วจะเป็นการบัดกรีนะครับ ไม่ใช่ลักษณะใช้น็อตไขน็อตขันนะครับ เอาความรวดเร็วก็ ซื้อเปลี่ยนใหม่ หาก มีข้อสงสัยใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาตอบให้ ทุกคลิป ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ